กรี๊ดเป๊กผลิตโชคโกอินเตอร์ยืนยันร่วมงานประกาศรางวัลระดับเอเชีย ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่าซุปตาร์สุดฮอตอย่างหนุ่มเป๊กผลิตโชค จะเป็นตัวแทนศิลปินไทยเข้าร่วมงาน 2022 Asia Artist Award งานประกาศรางวัลสำหรับนักแสดงและนักร้องทั่วเอเชีย จัดขึ้นโดย Money Today หนังสือพิมพ์ธุรกิจในเกาหลีใต้ และแบรนด์สื่อระดับโลกอย่าง Star News และ MTN เพื่อเป็นเกียรติให้กับศิลปินเอเชียทั้งในด้านโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และงานเพลง งานนี้เปิดเผย line up ปังไม่ไหว อาทิ Seventeen The Boyz Stray Kids ITZY Treasure IVE NewJeans และศิลปินดาราชื่อดังอีกมากมาย ซึ่งจะเข้าร่วมงานในวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ